สวัสดีครับ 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 EP นี้ Home Tour EP 3 เดี๋ยวเรามาอัปเดตบ้านกันดีกว่าว่าตอนนี้ช่างอะครับเขาได้ต่อเติมอะไรไปถึงไหนแล้ว คือตอนนี้ชั้นบนเนี่ยเกือบจะเสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณ 85% แล้ว ตอนนี้เขากำลังทำชั้นล่างอยู่ ซึ่งชั้นล่างก็ใกล้จะเสร็จแล้วไปเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในดีกว่า
แหม
เอ้า
เร็วมากเลยอะ
คุณเป็นใครอะคุณเป็นใครอะ
อ๋อดิฉันเป็นแม่บ้านค่ะฉันเป็นแม่บ้านค่ะ
คุณมาอยู่อะไรบ้านผมตรงเนี้ย
แม่บ้านค่ะคุณไว้
เฮ้ยผม หิวน้ำอ่ะคุณหิวน้ำอ่ะคุณ โอ้โห แล้วตายแล้วแล้วแม่บ้านไม่ใส่ชุดมงชุดเมดอะไรอย่างงี้เหรอ
พอดีคุณได้ยังไม่ตัดให้ค่ะคุณได้ไม่อยู่ได้ไปต่างประเทศ3 เดือนค่ะแต่ดิฉันต้องเป็นคนดูแลบ้านให้คุณได้
อ๋อจริงเหรอ
ค่ะคุณไว้
ได้ไม่อยู่เหรอได้ไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่ค่ะ
โอ้ยแล้วนี่เริ่มทำงานเมื่อไหร่เนี่ยแล้วนี่เริ่มทำงานเมื่อไหร่เนี่ย
เริ่มได้เลยค่ะ
จริงเหรอคืนนี้ว่างวะคืนนี้ว่างวะ
ค่ะ ว่างค่ะ
พี่มีงานพิเศษให้ทำนะ
อะไรคะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งรู้เดี๋ยวไว้คืนนี้เดี๋ยวพี่บอกว่าทำอะไรแต่งานง่ายๆไม่ยากนอนนั่งนอนเฉยๆ
จริงเหรอคะมีแอร์เย็นไหมคะ
มีแอร์เย็นเดี๋ยวพี่พาอาบน้ำด้วย
จริงเหรอคะมันสบายอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่แต่ได้ไม่อยู่จริงใช่ป่ะ
ไม่อยู่ค่ะ
อย่าไปบอกได้นะรู้ไหม
ค่ะทำไมคะคุณได้รู้แล้วเขาจะไล่หนูออกเหรอคะ
ใช่เขาจะไล่เธอออกเลย
จริงเหรอคะอย่าไล่หนูออกเลยหนูตกงานมา2 ครั้งแล้วเศรษฐกิจตอนนี้มันก็ไม่ดีแถมยังมีโควิดเข้ามาหนูไม่รู้จะทำงานอะไรแล้วค่ะ
แล้วเวลาทำงานน่ะดึงอันนี้ลงมานิดนึงก็ได้ดึงอันนี้ลงมานิดนึงก็ได้มันร้อน
อ๋อ
โอเคป่ะมา นี่ครับเข้ามาเรามีนี่ก่อนเลยเตาผิงไฟบ้านเรานี่มีแต่หน้าร้อนเนี่ยไม่มีหน้าหนาวมึงจะทำเตาผิงทำไมมึงจะทำเตาผิงทำไมอันนี้เราทำเตาผิงแบบว่าหลอกๆใจจริงอ่ะอยากซื้อแบบที่เป็นจอ LED ตอนแรกให้มันเป็นภาพแบบเหมือนแบบมีแค่กองไฟเอ้ยเป็นแค่กองฟืนแล้วก็พอกดสวิตช์ปุ๊บมีไฟลุกขึ้นมา ตรงนี้ตอนแรกจริงๆมันเป็นกระจกเราก็ทำเป็นลูกเล่นอย่างนี้
ไม่ต้องติดม่าน
ตรงนี้เราสามารถรับแสงธรรมชาติ
มีแสงเข้าแบบแหมกล้องเข้าเหมือนกัน
ประมาณนี้ตรงนี้หน้าบ้านเราอ่ะเราแบบต่อเติมขึ้นไปถึงแบบชั้น2เลยให้มันแบบเชื่อมกันมันจะได้ดูแบบว่าสวยงามเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวว่าจะติดเป็นเหมือนแบบกระจกเป็นฮวงจุ้ยนิดนึงตรงนี้เป็นชั้นวางทีวี
ใช่
EP ที่ผ่านมาเนี่ยคือตรงนี้คือมันโล่งมากๆคือมันไม่มีอะไรเลยตอนนี้คือทุกคนมาเห็นแล้วมันเริ่มแบบมีของอะไรมาตั้งแล้ว
อย่างเช่น M150 M150
M150 ใครก็ไม่รู้ไม่ได้ tie-in ด้วยตอนนี้คืออันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วโครงสร้างเดี๋ยวรอหินได้ไปเลือกหินมาแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ เรียบร้อยค่ะ
หินตรงนี้เป็นหินสีดำตอนแรกอะที่ออกแบบไว้มันเป็นทึบแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะทึบเกินไป
มันจะทำให้บ้านแคบ
เราก็เลยแก้แบบนิดนึงเป็นชั้นวางของที่มันสามารถมองทะลุได้ อันนี้จริงๆเขาชอบมากเลยนะคืออันนี้มันเป็นเหมือนแบบว่าชั้นวางสแตนเลสซึ่งเราใช้สแตนเลสแบบสีทองเพื่อให้บ้านมันดูหรูหราอลังการมากขึ้น ช่างแอร์เหรอช่างแอร์เหรอ
ผมไม่เล็กนะครับ
โอ้คุณนี่โคตรเล็กเลยค่ะ
ผมไม่เล็กนะครับเท่านี้เท่านี้
เฮ้ยตรงนี้ที่ปาร์ตี้ดีกว่าเหมือนอย่างที่ออฟฟิศที่เราอยู่อ่ะเราชอบนั่งกินข้าวที่โต๊ะบาร์เว้ยรู้สึกว่าการที่นั่งกินข้าวโต๊ะบาร์มันสบายดีผมก็ได้เป็นคนที่สูงเวลายืนทำอะไรเนี่ยเวลาทำที่โต๊ะบาร์เนี่ยมันกำลังพอดี
ทำอะไรกันทำอะไรกันทำอะไรกันอ่ะ
เอากันบนโต๊ะบาร์เอากันบนโต๊ะบาร์
มันแค่ต้องการคำตอบอย่างนี้
มันต้องการแค่นี้แหละใช่ไหม
ไหนลองทำให้ดูซิ
ตรงนี้เดี๋ยวเราจะซื้อโต๊ะกินข้าวมาโต๊ะกินข้าวแบบสักประมาณแบบ8ที่นั่ง
ไม่เอา18ที่นั่งเลย เอา18ที่นั่ง
โอ้18ที่นั่งว่ามึงปูเสื่อนั่งเลยดีกว่าว่ามึงปูเสื่อนั่งเลยดีกว่าไม่โซฟามันออกมาถึงตรงนี้เลยตรงนี้มันเป็นม่านแล้วก็โซฟาเนี่ยออกมาถึงนี่เลยโซฟาใหญ่ยาวตรงนี้เลยใหญ่ยาวอ่ะรู้จักปะใหญ่ยาวอ่ะรู้จักปะ
อ๋อโอเค โอเค คนนี้
ไม่ใช่ไอ้ป้อมเท่านี้ไอ้ป้อมเท่านี้
นี่ก็จริงๆตรงนี้น่าจะเป็นตรงที่ได้ถ่ายรูปบ่อยแน่ๆเลยเพราะตรงนี้มันสวยเห็นไหมส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มผนังค่ะอยู่ข้างล่าง
เพราะว่าบ้านเนี่ยพอมันเป็นเหมือนแบบผนังกระจกอะทำให้บ้านมันดูกว้าง
กว้าง จริงๆตรงนี้จะเป็นขอบหินดำนะมันจะใส่ขอบหินดำคือที่ทำตรงนี้ไว้เพราะอะไรรู้ป่ะเพื่อไว้ซ้อมเต้นเพื่อไว้ซ้อมเต้น เนี่ยตรงนี้ไว้ซ้อมเต้น
เฮ้ยเราเต้นได้นี่ป้อม
Love me love too high and oh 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 Love me love me love I am
กระจกนี้เวลาคุณส่องมันจะหล่อเป็นพิเศษเลยนะ
จะดีเหรอจังหวะแบบจับภาพอย่างเงี้ยนะภาพอย่างเงี้ยนะ
ไม่ ทาไปทำอะไร
อีกแล้วจังไรอีกแล้วอีกแล้วจังไรอีกแล้วจังไรอีกแล้ว นี่ห้องของคุณนะคุณป้อม
นี่ห้องกูเลยนะ
ถ้าคุณมาคุณจะได้นอนห้องนี้
นี่คือเตียงผมเหรอ
ที่เตียง
โอ้ยนอนตะแคง
ไม่ใช่เดี๋ยวจะซื้อเตียง2ชั้นมา
ไม่ได้ถ้าป้อมกับแพนด้านอนก็หักป้อมกับแพนด้านอนก็หัก
เตียง2ชั้นปุ๊บแล้วชั้นล่างเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบเก๊ะแล้วก็ดึงล่างออกมาเท่ากับว่านอนได้3คน
อ๋อเหรอ
มันจะได้เหมือนแบบว่าเวลาเพื่อนมานอนเนี่ยมันจะได้นอนได้หลายคน
ตู้นี้ยังไม่เสร็จแล้วก็เพดานก็เป็นเพดานเจาะนะคะห้องนี้มันติดแอร์ผนังไม่ได้เราก็เลยแบบเอาแอร์ออกแล้วก็ทำเป็นแอร์ฝ้าติดฝ้า
เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูชั้น 2 จะบอกว่าโถงชั้น 2 เนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนจะต้องชอบมากๆเลยเพราะว่าได้อะอยากจะทำให้บ้านมีคาเฟ่อยู่ในบ้านพามาดูครับ
ตกใจอะดิตกใจดูใน2 EP ไม่เห็นว่าเอ้ยมันอยู่ตรงไหนวะไม่เห็นได้มันทำห้องนี้เลย
เพราะว่าตอนแรกจริงๆห้องเนี้ยมันจะเป็นสีน้ำเงินตามแบบเก่าคือได้อะมีความคิดใหม่เว้ยเราอะไปเที่ยวที่ อังกฤษกัน
เออ
แล้วมันก็มีคาเฟ่ร้านหนึ่งที่มันเป็นสีชมพูแล้วก็มีดอกไม้แต่งเยอะๆมันเป็นร้านดังมากอยู่ที่ลอนดอนได้ก็เลยบอกว่าเราเดินออกจากห้องมาปุ๊บแล้วมานั่งจิบน้ำชาอยู่ที่ในบ้านตัวเองเลยแล้ว
ใช่ใช่ใช่ อยู่ที่บ้าน
feel บรรยากาศก็เหมือนคาเฟ่
ใช่ แล้ว feel บ้านเราเนี่ยดีมากคือตอนเช้ามีลมโกกตอนบ่ายมีลมโกกสังเกตว่าเราตั้งแต่มาดูบ้านตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงวันนี้เข้าบ้านมาทุกครั้งตอนบ่ายมันล่มแล้วลมมันโกกดังนั้นคือบ้านเราเป็นแบบที่สำคัญเห็นไหมคะข้างๆเนี้ยมองออกไปอ่ะเห็นไหมคะมองออกไปมันก็จะเป็นสวนเลยเห็นไหมสวนทั้งสวนบ้านเราและทั้งสวนของโครงการ
ใช่ ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นสวนหลังบ้านเราเองนะนี่เราก็จ้างคนมาให้มาทำสวนให้บ้านเราอยู่
เออ เหมือนได้สวนใหญ่ๆไว้แบบข้างบ้านเลยเห็นปะเป็นความแบบ private อะ อย่างเงี้ยร้องไปก็ไม่มีใครได้ยินเห็นไหมคุณไว้คะไว้จะให้ทำความสะอาดตรงนี้หรือเปล่าคะทำความสะอาดตรงนี้หรือเปล่าคะ
โอ้โหตายแล้ว แต่คือผมมาชอบมุมนี้ที่สุดเลยนะคือถ้าสมมติเราหาโซฟาหรือโต๊ะอะไรสวยๆมาตั้งอะเนี่ยเวลาเรานั่งทำงานหรืออะไรเรามองออกไปทางฝั่งนู้นอะ
ห้องใช่ออกไปฝั่งนู้นก็จะเป็น
เนี่ย มันคือสวนแบบใหญ่ๆที่เรามองไปคือมันสบายตามากมันไม่ติดกับบ้านคนอื่นเลยเว้ยนี่แล้วตรงนี้ครับที่เราต่อเติมจากชั้นล่างขึ้นมาชั้น2เลย
ตอนแรกมันไม่มี
อย่างที่เห็นตอนแรกเลยไปย้อนไปดูคลิปเก่าเลยตรงเนี้ยเป็นแค่แบบผนังปูนธรรมดาแล้วก็ตรงนี้ก็คือมองลงไปนั้นไม่มีกรอบอะไรตรงนี้เลยแต่พอเวลาเราตกแต่งแล้วเนี่ยมันทำกรอบทำอะไรขึ้นมาเนี่ยมันทำให้บ้านนะมันดูแบบดีขึ้นมาเยอะมากๆเดี๋ยวเขาจะติดรูปเขาไว้ตรงไอ้วงกลมตรงนั้นน่ะ
แล้วรูปนี้รูปใครรูปเขาบ้านกงบ้านม่าเหร่อ
รูปนี้ ไม เคยเห็นว่าเวลาเราไปเที่ยวอ่ะไอ้เหี้ยพวกแม่งมีพวกชอบซุ่มถ่ายรูปเราเราไปติดอยู่ในจานนะเราไปติดอยู่ในจานนะ
อ๋อเหรอ
ก็มาเหมือนแบบไอ้เหี้ยเอ้ยลูกกูโดนแล้วลูกกูโดนแล้วแล้วแบบคือถ้ากูจะไม่ซื้อหน้ากูแม่งก็ต้องอยู่ติดจานไปอีกไม่รู้เท่าไหร่อ่ะเข้าใจป่ะกูก็ต้องซื้อกลับมาไงถ้างั้นกูลองเอามันมาติดที่บ้านกูเลยดีกว่า
หินน่ะทุกอันได้เป็นคนเลือกเองเลือกแม้กระทั่งลายต่อมันเลยนะ
คือการเลือกหินนะมันต้องไปเลือกด้วยตัวเองบางทีอ่ะเราไม่สามารถที่จะแบบเฮ้ยขอดูแคตตาล็อกที่มันคล้ายๆกันไม่ได้นะทุกคนเวลาที่ใครที่กำลังจะสร้างบ้านอยู่หรืออะไรเงี้ยเพราะว่าหินแต่ละแผ่นเนี่ยมันลายมันไม่เหมือนกันเลยนะมันใกล้เคียงกันก็จริงแต่มันจะมีลายแบบลายทองทองอะไรอย่างเงี้ยที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย
อืม ใช่ ใช่ ลายเผือกเงี้ย เนี่ยถ้ามันต่อไม่สวยมันก็จะไม่สวยเลยแต่นี่คือสวยมากประเด็นคือแต่ก่อนเราทำสีน้ำเงินใช่ป่ะแล้วมานั่งเถียงกันคือเราด้วยความที่เราแบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์แนวหน้าระดับประเทศยืนหนึ่งในทวีปเอเชียแอฟริกาใต้อะไรอย่างนี้พอมันเป็นสีเข้มอ่ะหรือว่าข้างหลังเป็นสีดำอะไรอย่างเงี้ยเวลาถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปอ่ะเส้นผมเรามันจะไม่เห็น layer มันจะแบบโดนกลืนไปหมดเลยไม่เห็นแต่หน้าเราขาวๆเป็นแว่นนะหูบอเป็นแว่นนะหูบอนั้นก็เลยทำเป็นสีชมพูพอมันเป็นสีชมพูมันจะ soft แล้วมันจะเห็นเวลาถ่ายรูปถ่ายรีวิวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นเป็นเส้นผมเห็นหน้าเห็นอะไรแล้วแสงมันก็จะแบบทำให้เราแบบผ่องขึ้น นำเหนือห้องนี้เลยค่ะโอ้โห
เฮ้ยห้องนี้เสร็จแล้วนะ
ใช่ห้องนี้เสร็จแล้ว
อันนี้คือ 100% แล้วห้องนี้
ขอรองเท้าคุณขอรองเท้าด้วยคุณขอรองเท้าด้วยนี่เตียงนอนไม่เหยียบค่ายนะเนี่ยเตียงนอนไม่เหยียบค่ายนะเนี่ย
ตรงนี้เหมือนกันถ้าใครที่ติดตามดู Home Tour EP 1 และ EP 2 มาตลอดจะเห็นว่าตรงนี้จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นหน้าต่างสองฝั่งคือฝั่งนี้กับฝั่งนี้แต่ตอนนี้คือเราก็ทำแผงที่มันเป็นแบบแผงไม้หลอกไว้
นี่
ตอนเช้าอย่างเงี้ยเราสามารถเปิดรับแสงแดดได้คือห้องนอนที่ดีเนี่ยควรมีแสงแดดเนี่ยส่องตอนเช้า
เข้า ใช่
เพราะว่ามันจะได้ฆ่าเชื้อโรคอะไรด้วยแล้วก็แสงตอนเช้ามันเป็นแสงที่มีประโยชน์
ไม่ว่ามันฆ่าเชื้อโรค ห้องเนี้ยหันหน้าไปทางตะวันออกแล้วก็หันไปติดที่แบบเป็นสนามหญ้าบ้านตัวเองก็สนามหญ้าของโครงการก็จะได้ feeling ที่แบบเห็นสีเขียวเห็นแบบว่าความเป็นแบบร่มรื่นอ่ะคนแก่อยู่เงี้ยแล้วมองไปเงี้ยคนแก่ก็น่าจะแบบชิล
เมื่อกี้มึงไปส่องนมได้ทำไมวะเมื่อกี้มึงไปส่องนมได้ทำไมวะ
ไม่เห็นรู้สึกเลยไม่รู้สึกจริง
<laughs> จริงเหรอไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
เออมันวอกไป
แบบที่เมื่อกี้แบบที่เมื่อกี้แบบดืดขึ้นมา
นั่นนมแล้ว
นั่นนมนั่นนม
คนแก่ก็จะใช้เตียงอย่างนี้ไปเลยจะได้ไม่ต้องสะดุดแล้วก็จะได้ไม่ต้องแบบขึ้นเตียง
เพราะว่าจริงๆพ่อกับแม่ได้ครับเป็นคนต่างจังหวัดแล้วก็เขาชอบนอนฟูกมาตั้งแต่แบบไหนแต่ไรแล้วคือห้องญี่ปุ่นเนี่ยตอบโจทย์เขามากที่สุดก็คือเรายกระดับพื้นขึ้นมานิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราซื้อเตียงเป็นฟูกประมาณสัก5
ใช่
ฟุตเนี่ยมาตั้งอยู่ตรงกลางเนี่ยแล้วก็ให้เขาวางของอะไรแบบง่ายๆเขาจะได้ไม่ต้องแบบว่าลุกจากเตียงลำบาก
เชื่อป่ะพอแม่ไม่อยู่ได้ก็จะมานอนห้องนี้บ่อยมากได้ก็จะมานอนห้องนี้บ่อยมากได้จริงๆได้เป็นคนชอบนอนง่ายๆชอบนอนพื้น
ไหนน้อยดูสิ
มาอุ๋งหลอกอีกแล้วมาอุ๋งหลอกอีกแล้วได้บอกเลยได้ไม่ชอบบ้านเข้มๆเพราะว่าบ้านเข้มมันรู้สึกอื่นๆอ่ะมันอุ่นอัวมันสลัวมันมืดมันน่ากลัวเข้าใจปะ
นี่ห้องนอนของเราเองครับ
ห้องนอน master
อันนี้เดี๋ยวเราต้องซื้อเตียงใช่ป่ะ
ทำไม่แพง 20,000 เพิ่มเงินอีก 20,000 นี่มันเป็นหัวไปแล้วหัวเตียงไปแล้ว
อันนี้เดี๋ยวรอติดแบบว่าแผ่นลามิเนตนี่ตู้เสื้อผ้าของผมเองแน่
โอ้
เป็นห้องแบบว่าสีน้ำเงินทึบๆเดี๋ยวรออันนี้ติดไฟเราเจาะฝ้าเป็นเหมือนแบบเป็นรางสีดำแล้วก็เดี๋ยวเราฝังไฟเข้าไปข้างบน
ย โอ้โคตรเท่เลย
นี่ ห้องนี้เหมือนกันตรงไหนที่เราเป็นกระจกเราจะพยายามเก็บมันไว้แล้วทำเป็นแบบบานเลื่อนแบบนี้แทน
อุ้ย นี่เป็นกระจกได้ด้วยแล้วก็เป็นแบบเปิดแสงได้ด้วยนี่เราก็จะถ่ายรูปแบบเซลฟี่หน้ากระจกคิดมาเองคิดมาแล้วใช้หัวความที่แบบเคยเล่น The Sims สมัยก่อนตอนที่ขโมยเงินหน้าโฮมไป20 บาท40 บาทแล้วแอบไปเล่นหน้าปากซอย
ไม่มีคอมที่บ้านด้วย
ไม่มีจนมากนั้น
ไปเล่นชั่วโมงละอย่าง20 บาท
ชั่วโมงละ10 บาท
แล้วอย่างนี้จะขังผัวไว้ในบ้านขังผัวไว้ในบ้านฆ่าวะเนี่ยพี่
The Sims นะเมื่อก่อนเลยนะพวกแม่งแบบว่าสร้างสระว่ายน้ำมาให้ลงไปในสระว่ายน้ำจ้ะแล้วแม่งเอาไอ้บันไดออกแล้วแม่งตายใช่ป่ะทุกคนเคยเล่นป่ะ
เออใช่ ใช่ ดูแลดูชอบอันนี้เป็นอันนี้คือเปิดยังไงอันนี้คือเปิดยังไง
นี่เป็นเลื่อน
ก็เลื่อนเหมือนกันอ๋อนี่เราใส่กางเกงในนะ
ตรงนี้เราใช้เป็นกระจกนะทุกคนจะได้เห็นของที่อยู่ข้างในว่าเป็น
จริงๆมันจะมีไฟด้วยนะเวลาเปิดตู้ไฟจะติดอัตโนมัติด้วยแล้วเขายังไม่ติดไฟกัน
ไฟยังไม่ได้ติด เดี๋ยวพาไปดูห้องที่ได้ภาคภูมิใจมากความฝันของผู้หญิงทุกคนอยากมีห้องอะไรนะ
Walk in closet
อะไรนะ
Walk in closet
อะไรนะ
Walk in closet เนี่ยห้องนี้ได้นำเสนอมากห้องนี้ได้ไหมห้องนี้ได้ไหมนำเสนอห้องน้ำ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 โอ้
โอ้
พอเข้ามาปุ๊บเราจะเจอกระจกคือบ้านเนี้ยเราใส่กระจกไว้แบบเยอะมากเลย
เพื่อได้ชะโงกเงาไง
กระจกมันเป็นแบบลายๆตาแบบ
เช็คตัวเองทุกครั้งก่อนออกจากบ้านไงเข้าใจป่ะแบบมีแมสหรือยังมีปืนหรือยังมีเกราะหรือยังมีถุงผ้าหรือยังมีแอลกอฮอล์หรือยังมีสเปรย์หรือยังก่อนออกจากบ้านต้องมีให้ครบนี่ไงหินที่ได้บอกว่าได้ภูมิใจนำเสนอเห็นปะ
คือชอบลายนี้มากเลยเหรอ
ชอบปะแล้วบีว่ามันสวยปะล่ะ
สวยสวยสวยเนี่ยอ่ะเนี่ยตรงนี้ด้วยเหมือนกันครับลายเดียวกัน
เห็นปะ ก็ยังไม่เสร็จแต่เหลือติดกระจก
เดี๋ยวต้องติดที่ติดก่อนแล้วอ๋อไม่มันอ๋อยังไงวะอ๋อยังไงวะลืม
มันต้องมีที่ติดก่อน
ใช่
จริงๆตอนนี้อันเนี้ยได้บ้านจะไม่ทำทึบแต่ได้รู้สึกว่าได้เป็นคนที่จัดกระเป๋าแบบจัดเสื้อผ้าแบบโยนแล้วมั่วๆเรียงไม่สวยคือเวลาเขาทำตู้เสื้อผ้าแบบเปิดอ่ะมันต้องเรียงเสื้อผ้าสวยใช่ป่ะคือเราแบบรู้นิสัยแล้วรู้สันดานเราไงว่าเราแม่งสุรุ่ยสุร่ายซกมกแล้วก็จับมันยัดเข้าไปแล้วก็ปิดเหมือนเอาผักชีโรยหน้าเข้าใจไหมนั่นก็เลยทำให้มันปิดเพราะได้เป็นคนสกปรกเพราะได้เป็นคนสกปรก
ไม่หรอกแต่เสื้อผ้ากระเป๋ามาแม่งจะวางไว้ตรงนี้
เออใช่แม่งจะวางตรงนี้หมดเลยเว้ย
ไม่มีในนั้นหรอก
ใช่
จริง
อันนี้
อันนี้คือตู้โชว์กระเป๋าคุณใช่ไหมครับ
ไม่ได้โชว์หรอกมั้งก็น่าจะวางไว้ที่อื่นอีกอะจริงๆมันต้องมีไฟด้วยนะคะเขายังไม่ได้เจาะไฟนะเปิดมาจะมีไฟเป็นไฟ LED ข้างในเป็นเห็นไหมมันจะเป็นกระจก
เป็นกระจกเหมือนกันนะ
ไว้แบบนี่มันตามแบบเหรอวะมันตามแบบเหรอวะ
<laughs> ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกไหม อันนี้มันคือตรงนี้มันคือ
เป็นลิ้นชัก
เป็นที่ไว้รองเท้าเก็ตป่ะถ้าไว้รองเท้าหน้ามันต้องเปิดหน้าลิ้นชักมันต้องเปิดมันก็จะเอียงๆ
อ๋อ
หรือมันผิดวะ
อันนี้เป็น
นี่ไง
ที่แต่งหน้า
อุ้ยสวยมากเลยขอยืมมือถือหน่อยดิขอยืมมือถือหน่อยดิแสงดีมากคือได้คิดมาแล้วไงคือมีปมเรื่องแสงไงเข้าใจปะบ้านไว้มันไม่ค่อยมีแสงแล้วมีแสงอยู่มุมเดียวแล้วแม่งก็ได้ถ่ายรูปแค่มุมเดียวคือนี้ได้คิดมาแล้ววางแผนมาแล้วว่าบ้านได้แม่งก็ต้องแบบทิศทางแสงต้องได้แสงธรรมชาติด้วยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตรงนี้ไม่ต้องมีไฟนะคะเป็นไฟปิงปองเนี่ยเป็นไฟปิงปองเขายังไม่ติด
แล้วโต๊ะปิงปองอ่ะพี่แล้วโต๊ะปิงปองอ่ะพี่
โต๊ะปิงปองก็คืออันนี้ไงอ๋อโอเคเฮ้ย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  ตื่นเต้นนะอยากให้แม่อยากค่ายถ้าเกิดไม่อยากค่ายมัน EP หน้านะทุกคนรอติดตามเลยนะค่ายมาดูบ้าน
บ้านเสร็จแล้วถึงจะพาแม่กลับมาดูใช่ไหม
ใช่ ใช่ทุกคนน่าจะรอไทยเรียวเลีย
พูดยังไงใช้เรียวเลียใช้เรียวเลียใช้เรียวเลีย
ทุกวันนี้ได้ก็เรียกแชงกาเลียนะไฟนั้นอ่ะไฟ chandelier จริงๆแล้วตรงเนี้ยได้จะให้เขาเจาะกระจกให้มันเป็นที่ห้อยกระเป๋าเป็นห้อยๆเข้าใจปะบอกแล้วไงว่าเรารู้ตัวเองว่าเราเป็นคนซกมกเป็นคนง่ายเดินเข้ามาจะปึ๊บแขวนเลยเราจะไม่มีการเปิดประตูออกมาแล้วเราจะเก็บไม่มีสำหรับได้ค่ะไม่มีสำหรับได้ค่ะ เดี๋ยวจะมีช่างจากโครงการ AP มาเพราะว่าเราซื้อบ้านมาครบ1ปีแล้วยังไม่ได้เข้าอยู่เลยครบ1ปีแล้วเขาจะมีการันตีเรื่องแบบว่าดูแลโครงสร้างแล้ววันนี้เดี๋ยวช่างเขามาเก็บสีให้แล้วเขาทาสีให้แล้วก็มีน้ำรั่วหรือว่ามีรอยแตกหรือว่ารอยร้าวอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเก็บให้หมดเลยหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีประกันหนึ่งค่ะเชิญค่ะ
น่าจะเป็นช่วงวันเสาร์เดี๋ยวผมเข้ามาเปลี่ยนให้
พอดีเลยขออนุญาตเอาไปลงเลยเขาจะได้เห็นความดีของ
อ๋อ
AP
รอบที่แล้วมาตรวจผมลองกดดูมันติดอยู่
มีอะไรอีกอะ
ก็มีพวกหลักๆคืองานสีเลยครับก็คือ
พวกไฟเนี่ยติดทั้งหมดเลยไหมพี่ได้เช็คไฟหรือยัง
ปกติพวกไฟผมจะไม่ได้เช็คให้ครับ
อ๋อนี่ก็ใหม่นี่รอยทาสีอยู่เห็นไหมชอบมากเลยคือลมบ้านเราเห็นไหมตรงเนี้ยลมมันเย็นน่ะลมมันโก่งเนี้ยทุกครั้งไม่ว่าจะฤดูไหนถ้าเกิดใครจะขายตอนนี้ก็ราคาก็ขึ้นไปที่45
ได้เลย
ล้านแล้วนะคะ45 ล้านแล้วนะคะเพราะทาสีใหม่ตอนแรก30 ล้านอยู่ทีนี้พอทาสีปุ๊บเป็น45 ล้านแล้วก็ไม่มีอะไรเนาะ
เดินดูก่อนก็ได้ครับ
ต้องเดินรอบนึง บ้านพี่เดี๋ยวพี่ต้องหาอะไรมากั้นตรงนี้ขึ้นมาแล้วเป็นที่ซักผ้าที่อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยคุณจะซักผ้าเองเหรอคุณจะซักผ้าเองเหรอ
ไอ้น้ำปั๊มอยู่ในเรื่องของการตรวจเช็คของโครงการไหมคะ
ปกติอยู่ครับก็ประกันพวกนี้จะประกัน1 ปีเหมือนกัน
แล้วก็ไม่มีปัญหาแล้วเนาะไอ้เรื่องแท้ง
ใช่ครับอันนี้ปกติไม่มีอะไรละตอนนี้ที่มันดังเพราะว่าพี่แหวนไก่ใส่น้ำอยู่
ก็ไม่มีก็โอเคเนี้ยบค่ะ
บ้านเหรอครับ
พี่เอง นมเนี้ยบมากเลย ไม่ทิ้งขยะด้วยเหรอคะ
ขยะปกติเดี๋ยวมี รถขยะเขามาเก็บอยู่แล้วครับ
เอาทุกอย่าง
พี่ก็บอกมึงเอาทุกอย่างเลยเนาะมึงเอาทุกอย่างเลยเนาะ ไม่ทำกับข้าวให้ด้วยเหรอพี่ไม่ทำกับข้าวให้ด้วยเหรอพี่วันนี้มาเนี่ย
เจอตรงไหนที่ยังมีปัญหาอยู่มันจะแจ้งก็ได้ละ
โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะนั่นแหละเอาเป็นว่านะใครที่แบบว่าอยากติดตามว่ามันเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงวางเฟอร์นิเจอร์ใน
เรียบร้อยครับสวัสดีครับ
EP หน้าเลย EP หน้าแม่ใหญ่ค่ายมาด้วยนะคะบอกเลยใช้เลียวเลีย
พูดยังไงใช้เลียวเลียใช้เลียวเลียใช้เลียวเลีย
แชงกะเลียติดตามเลยแม่ใหญ่ค่าย EP หน้ามาแน่นอนนะคะตามนั้นเอาเป็นว่าฝากคลิปนี้ไว้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิม follow IG พวกเราด้วยได้เห็นความป่าเถื่อนของเราในแต่ละวันไม่ต้องมานั่งรอคลิปว่าพี่ได้คะลงคลิปไหมคะลงคลิปไหมคะรอติดตามชม EP 4 Home Tour แม่ใหญ่ค่ายนะคะผ้าม่านให้ได้ตั้งแต่บ้านพี่ไว้แล้วเนาะผ้าม่านดีงามค่ะแต่มันไม่มาเก็บงานเลยนะคะไม่มาเก็บงานเลยนะคะนี่บอกไปเลยให้ขายผ้าม่านในผ่านเพจติดทั่วราชอาณาจักรไหม
ติดทั่วราชอาณาจักรค่ะ
ราคาดีที่นี่ราคาดีจริงๆทั้งหลัง
ราคาดีมาก
นี่พี่ให้ออกกล้องนี่ลดให้พี่ด้วยปะลดให้พี่ด้วยปะ
ลด
เดี๋ยวเลือกผ้าม่านก่อนอันนี้ดูมีคลาสดูเป็นคนมีคลาส
คลาสอะไรครับ
คลาส
ไม่ได้ดิไม่ได้ดิไม่ได้ดิโอ้
เยี่ยชงมาหวานเจี๊ยบชงมาหวานเจี๊ยบเลย
คาสโนวี
คุณ
อ๋อโอเคโอเคโอเคมีคลาสนะคะเห็นไหม
คลาสอะไรครับ
คลาสโนวีคลาสโนวี เอา twerk ใส่ไม่เอาเลยเหรอ เอาว่าถ้าเกิดใครชอบการแต่งบ้านแบบนี้หรือว่าชอบถูกใจโซนไหนมุมไหนห้องไหนอะไรอย่างเงี้ยสามารถคอมเมนต์มาถามได้นะเดี๋ยวให้วาตอบเดี๋ยวให้วาตอบนะ เรื่องที่เราปล่อยคลิปไปเมื่อ EP 2ใช่ไหมคนถามเยอะมากเรื่องผู้รับเหมาดีไหมทุกคนไม่ต้องห่วงอย่างที่ได้บอกผู้รับเหมาพอเราได้เจอคนที่ดีๆอ่ะมันจะทำงานสบายแล้วเราไม่ต้องมานั่งปวดหัวไม่ต้องมานั่งแบบตีกันไม่ต้องมานั่งฟ้องร้องกันเข้าใจไหมเจ้าเนี้ยคือเป็นเจ้าที่ได้ confirm และการันตีเลยคือได้ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขาแต่คือได้รู้สึกว่าได้ทำงานกับเขาอ่ะเขาไม่ฟันราคาได้เขาคิดตามงานการเป็นจริงและที่สำคัญคือเขาตามงานได้แล้วมันเป็นระบบช่างคือดีมากคือช่างมีระบบแล้วช่างมีฝีมือไม่ได้แบบไก่กามั่วซั่วอะไรอย่างเงี้ยไม่โอเคตามสเปคเปลี่ยนได้อะไรอย่างงี้ทุกคนเอาเป็นว่าฝากด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะเราสอดอสไตล์ก็ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ทำให้ดีนะครับทำให้ดีนะครับ
เจ้านายสั่งแล้ว
คุณรถยังไงเนี่ยแห้งไปหมดเลยข้างหลังอะ
ขอโทษครับ
โอเคผมให้โอกาสคุณอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
Burning the bridge that keeps us.